ความคืบหน้าล่าสุดป่าไม้เก็บหลักฐานลุงพล เลื่อยไม้ รุกป่าสงวน จับตาปมพระพุทธชินราชอีกกระทง จากกรณีที่มีช่องยูทูบเบอร์ถ่ายทอดสดภาพของนายชัยพลวิภา หรือลุงพลขณะที่กำลังทำการตัดต้นไม้จำนวน 4 ต้น เมื่อ 20 พฤศจิกายน 2563 เพื่อปรับสภาพพื้นที่เตรียมสร้างองค์พญานาค จากคลิปจะเห็นได้ว่าลุงพลได้ใช้เลื่อยตัดไม้ โดยคลิปดังกล่าวได้กลายเป็นหลักฐานมัดตัวเอาผิดข้อหาร่วมการบุกรุกป่าสงวน 1 กุมภาพันธ์ 2564 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา 10 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ จากหน่วยป้องกันรักษาป่าที่มห.2 วงเล็บดงหลวง เข้ามาตรวจสอบพร้อมกับวัดขนาดของตอไม้ที่ยังคงเหลืออยู่ โดยได้มี การถ่ายภาพ สภาพทั่วไป พร้อมกับตามหาชิ้นส่วนของไม้ที่ได้ถูกนำไปทิ้งบริเวณใกล้เคียง โดยบางส่วนได้ถูกนำไปใช้ทำที่พักคนงานก่อสร้างที่เข้ามาทำการก่อสร้างพญานาค และส่วนที่เหลือจากการทำที่พักก็ได้นำไปวางไว้ตามริมถนน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ถ่ายภาพเพื่อนำไปเก็บเป็นหลักฐานพร้อมกับเตรียมเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีภาพปรากฏในคลิปวิดีโอเข้าตรวจสอบภายในอาทิตย์นี้ นายพรพิรม อุรุแสง ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่า ในวันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปในพื้นที่ที่ลุงพลรุกป่าเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการที่จะแจ้งข้อหาลุงพลพร้อมพวก เพิ่มเติมในมาตรา 11 ทำไม้ป่าสงวน ซึ่งในวันนี้เป็นการเข้าตรวจสอบ ชนิดของต้นไม้ที่ตัดและตรวจสอบชนิดของไม้ที่ลุงพลได้เอามาสร้างบ้านให้คนอยู่อาศัย หลังจากนั้นจะได้ประเมินมูลค่าความเสียหายของรัฐที่ลุงพลพร้อมพวกได้ตัดไม้ทำลายป่านั้น หากสร้างความเสียหายให้กับดินก็ต้องมีการเอาดินไปตรวจสอบ หลังจากนั้นจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาผิดลุงพล พร้อมพวกที่ปรากฏในคลิปช่วยลุงพลเลื่อยต้นไม้ด้วย นอกจากเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนแล้ว มีการโพสต์ข้อความผ่านเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมระบุว่า ลุงรู้หรือเปล่าพระพุทธชินราชต้องขอพระบรมราชานุญาต แล้วใครเอามาให้ มีเบื้องหลังยังไง เอามาเตือนให้ทราบ แล้วได้มีแนบเอกสารเกี่ยวกับเอกสารระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ พ.ศ.
2520 ซึ่งพระพุทธชินราชที่ลุงพลนำมาให้คนกราบไหว้นั้นอยู่ในรายชื่อพระพุทธรูปสำคัญ พ.ศ. 2520 ที่มีทั้งหมด 60 รายชื่อ และพระพุทธชินราชอยู่ในอันดับที่ 17 ซึ่งต้องไปดูว่าลุงพลจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ในกฎหมายข้อนี้หรือไม่
ความคืบหน้าล่าสุด คอลัมน์วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ วันไขปริศนาคดีน้องชมพู่ชกไม่มีมุม มีข่าวแว่วๆออกมาจากตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่ทำนองว่าการรวบรวมพยานหลักฐานเริ่มคืบหน้าไปเรื่อยๆจนเป็นไปได้ว่าอีกไม่นานนักคดีน่าจะมาถึงจุดสำคัญแล้วนั่นคือบทสรุปว่าใครกันแน่ที่ทำให้เด็กหญิงวัย3 ขวบต้องเสียชีวิตและยังนำร่างไปทิ้งอำพรางไว้บนภูเหล็กไฟ ความที่คดีนี้เป็นที่น่าสนใจ ใครรู้ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศถ้าหากตำรวจสามารถรวบรวมพยานหลักฐานได้อย่างแน่นหนานำเสนอต่อศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับ วันนั้นก็คงจะเป็นวันไขปริศนาที่ค้างคาใจคนทั้งเมือง 8-9 เดือน ด้วยความคืบหน้าล่าสุดก่อนหน้านี้จากการเปิดเผยของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร.ระบุถึงการนำผู้เกี่ยวข้องที่สามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ทั้งหมดมาเข้าเครื่องจับเท็จนั้น บัดนี้ผลการแปลผลจากการวิเคราะห์เสร็จสิ้นแล้ว แต่ไม่ขอเปิดเผยผล ขั้นตอนต่อไปคือการนำเข้าไปประกอบกับพยานหลักฐานอื่น ยังไม่เปิดเผยคงจะต้องมีคนบางคนยิ่งระทึก คงจำกันได้ลีลาของผบตร.ที่ผ่านการสืบสวนสอบสวนทำคดีใหญ่ๆมามากมายก่อนหน้านี้เคยพูดถึงคนที่กระทำผิดในคดีน้องชมพู่ว่า ฟังแล้วขอให้นอนเครียดต่อไปเพราะตำรวจจะสืบสวน รวบรวมพยานหลักฐานไปให้ถึงที่สุดหรือเมื่อไม่นานนี้ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ก็ฝากไปอีกว่า ถ้าเหนื่อยแล้วก็มาจับเข่าคุยกันดีกว่า ความที่การสืบสวนสอบสวนสรุปได้ระดับหนึ่งว่าไม่มีชนวนเหตุอะไรที่จะนำไปสู่การวางแผนฆ่าน้องชมพู่แต่เด็กไม่มีทาง เดินขึ้นไปยังภูเหล็กไฟเอง ต้องมีคนนำร่างไปวางไว้เพื่ออำพรางดังนั้นจึงน่าจะมาจากคนใกล้ชิดเด็กซึ่งอาจจะทำอะไรพลาดพลั้ง น่าจะเกิดโกรธโมโห ลักษณะอารมณ์ร้าย แล้วผิดพลาดทำให้เด็กพลัดหลงจนขาดอาหารขาดน้ำ กว่าจะหาเจออีกทีก็ ตัดสินใจนำร่างไปอำพรางไว้บนเขา แต่การสอบสวนในระยะแรกที่ระดมสอบปากคำคนทั้งหมู่บ้าน จับพิรุธจับโกหก จนเห็นตัวผู้ต้องสงสัยชัดเจน เพียงแต่ ต้องหาพยานหลักฐานที่แน่นหนา ในนาทีที่ นำตัวเด็กออกจากบ้าน และนำไป ที่ใดที่ไหนที่หนึ่ง ก่อนเกิดเรื่องอย่างที่ผบ.ตร.เขาบอกนั่นแหละ ระหว่างนี้ยังมีโอกาสที่จะผ่อนหนักเป็นเบา ทุกวันนี้ถ้าเครียด ถ้านอนไม่หลับ ถ้าเริ่มเหนื่อย ก็ขอจับเข่าคุยได้ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายรัชพลโพแฟนมีตติ้งลุงพล คาดช่วยคดีหลังถกทุกฝ่ายจนมีข้อมูล ความคืบหน้าล่าสุดที่สภ.พระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นำหลักฐานข้อมูล โพสต์เฟซบุ๊กของยูทูบเบอร์คนหนึ่ง ที่เป็นแฟนคลับลุงพล เข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทประสงค์ อินเสมียน สารวัตรสอบสวนให้ดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาท โดยคุณอัจฉริยะเปิดเผยว่า วันนี้ที่เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเพจ Facebook เพจหนึ่ง เนื่องจากได้เอาข้อมูลอันเป็นเท็จ ไปลง Facebook ทำให้ตนนั้นได้รับความเสียหาย ทำให้ประชาชนที่ได้เห็นโพสต์มองว่าตนเป็นคนไม่ดี นำข้อมูลเก่าไปตัดต่ออีกทั้งยังมีพฤติกรรมโพสต์ใส่ร้าย แม้กระทั่งแม่น้องชมพู่ ซึ่งได้มีการขอขมากันก่อนแล้วที่โรงพัก กกตูม รวมทั้งยังหมิ่นประมาท นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วย ที่วัดภูหลวง ลุงพลได้เดินทางไปพร้อมกับป้าแตนภรรยาและทนายรัชพลสิริสาคร ทนายความ พูดคุยกับพระอาจารย์ เรื่องของเงินบริจาคของแฟนคลับที่มอบให้พัฒนาวัด แต่ทางพระอาจารย์ระบุว่าไม่ขอรับเงิน เพราะมีการใช้เงินส่วนนั้นเทพื้นศาลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือให้นำเงินไปทำอย่างอื่นแทน ซึ่ง ลุงพลกังวลว่าถ้าทำ จะนำเงินไปใช้ส่วนอื่นอาจจะผิดวัตถุประสงค์ของแฟนคลับหรือไม่ จึงมีการปรึกษาพูดคุยกับทนายรัชพล ส่วนทางด้านของงานปาร์ตี้หรือจัดมีตติ้งของลุงพลกับแฟนคลับผ่านการไลฟ์ เมื่อคืนที่ผ่านมาพบว่าทนายรัชพลเข้าร่วมงานด้วย และไม่พบว่าลุงพลเดินทางกลับมาที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าลุงพล อาจจะขอคำปรึกษาทางคดีกับทนายรัชพลหรือไม่ ถัดมาทำไมลุงพลต้องพึ่งทนายรัชพล 1 ทนายลงพื้นที่เห็นสภาพจริง 2 ทนายรับฟังข้อเท็จจริงจากลุงพลเป็นเวลานาน 3 ทนายมีโอกาสพูดคุยกับพยานแวดล้อม 4 ทนายไม่เคยมีข้อพิพาทกับอัจฉริยะ 5 ทนายไม่ต้องกักตัวโควิดเพราะไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยง ส่วนวันนี้นางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่นั้นได้โพสต์รูปภาพของน้องชมพู่และโพสต์ข้อความต่างๆนานา กล่าวถึงคนที่ทำร้ายน้องชมพู่นั้น ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่บอกว่า น้องชมพู่จากไปนานเก็บอาการไม่ไหวเพราะคิดถึงลูกสาวมาก ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเป็นคนดีที่ไม่ต้องโด่งดังดีกว่าเป็นคนดังในทางที่ไม่ดี ถัดมานะครับบอกว่าทนายรัชพล คือตัวเลือก ไม่น่ามาช่วยมันหรอก เขาไม่เคยมองเห็นหัวเลย ช่วยทั้งเงินช่วยทั้งคดีแต่ ไอเนน่ะมันก็ไม่เห็นความสำคัญ ถัดมานะครับบอกว่าแรกๆไม่ถวายท่านเนาะ พอเรื่องมาเกิดก็จะมาถวายท่าน คิดได้ไง ถัดมานะครับบอกว่าอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล ถัดมานะครับบอกว่าคุณอัจฉริยะขอให้คุณชนะทุกอย่างค่ะ